สวัสดีครับผมต้น ชาแนล นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเชื่อม อาร์กอนนะครับ ให้เม็ดใหญ่นะครับ เพราะว่ามี FC ถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ กันขึ้นฟ้าแล้ว ตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ นี่นะ มาเราไปดูกันเลยครับ ถ้าเราจะเชื่อมให้มันเม็ดใหญ่ๆนะครับ เราก็ต้องใช้ไฟเยอะๆเลยนะครับ ผมใช้สุดเลยนะ150นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดใช้ไฟน้อยเม็ดก็เล็กนะครับ ใช้ไฟเยอะเม็ดก็ใหญ่นะครับ ส่วนอาร์กอนจะใช้แค่5นะครับ ครับถ้าเราใช้เปิดไฟเยอะแล้วถ้าเกิดยังไม่พอนะครับ ก็ให้เรากดสวิตช์นานๆขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้ากดนานแล้วมันจะเม็ดใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมแบบปกติก่อนนะ แบบที่ไม่ให้ใหญ่มากนะครับ นี่ก็จะเป็นเม็ดธรรมดานะครับ ถ้าเราอยากให้มันใหญ่เยอะๆมากแล้วก็กดสวิตช์แช่ไปอีกนิดหนึ่งครับ นี่ครับ เนี่ยถ้าเรากดแค่เพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยเม็ดมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ย แล้วสีมันก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดความร้อนเยอะเนี่ย สีมันก็จะเป็น ออกน้ำเงินแบบนี้นะครับ ถ้าแบบไม่เยอะก็จะเป็นขาวๆแบบนี้นะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ มันอยู่ที่การกดสวิตช์ให้มันนานขึ้นนะ ถ้ากดแป๊บเดียวมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ากดนานขึ้นมันก็จะเป็น แบบนี้นะ ก็สรุปนะครับว่าเราต้องใช้ไฟเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็กดสวิตช์ให้นานขึ้นนะครับ มันก็จะได้เม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลย ก็ทำคลิปให้กับ FC นะครับ ที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับ วันนี้ก็ งานไม่ค่อยมีครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ